ผมชอบศาสนาพุทธ
หึ
ที่สุด คือมันให้ให้แนวทางครับที่ยังมรรคแปดนะมันก็ให้แนวทางที่ชัดเจนมาก
ฝรั่งหัวใจไทยค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนแค่สัญชาตินะคะ แต่ว่าตอนนี้ถึงขั้นเปลี่ยนเป็นชาวพุทธด้วยค่ะ เรื่องนี้ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนเลย คุณผู้ชมมาเปิดเผยในรายการคุยกับอุ๋ยนะ เมื่อคุณอุ๋ยบุดดาเบลสค่ะ เขาสัมภาษณ์ฝรั่งสัญชาติไทยเจ้าเดิมคนเดิมเนี่ยแหละ คือคุณมาร์คแอบบอทนะคะ หลายคนคงจะคุ้นหน้ากันอยู่แล้วนะคะ คนที่ได้สัญชาติไทยนั่นแหละ ในประเด็นนะคะที่คุณอุ๋ยถามเนี่ยมันมีตอนหนึ่งในคลิปนะคะถามเรื่องพุทธศาสนาในสายตาของคุณมาร์คเนี่ย เพราะเขาเชื่อว่าคุณมาร์คเนี่ยนอกจากจะรักวิถีความเป็นไทยแล้วนะคะ เขาก็น่าจะมีมุมมองอะไรเกี่ยวกับพุทธศาสนาด้วยนะคะ ความแตกต่างของศาสนาบ้านเขาบ้านเราอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้คุณมาร์คตอบอะไรยังไงไปฟังกันค่ะ เรื่องราวนี้นะคะ เริ่มต้นที่คุณอุ๋ยค่ะ สัมภาษณ์ถึงมุมมองของคุณมาร์คที่มีต่อศาสนาพุทธเมื่อได้มาอยู่เมืองไทยซึ่งมีวัฒนธรรมที่แตกต่างออกไปเนี่ย คุณมาร์ครู้สึกยังไง งงไหม หรือสนใจ หรือรู้สึกอึดอัด หรือรู้สึกอะไรอื่นๆใดนะคะ คำแรกที่คุณมาร์คตอบคุณอุ๋ย คุณผู้ชม ไม่น่าเชื่อ คุณมาร์คตอบว่า ผมชอบศาสนาพุทธที่สุด โอ้โห คุณอุ๋ยก็ เฮ้ย ทำสีหน้าว้าวอะนะ จากนั้นคุณมาร์คก็ควักอะไรบางอย่าง มาให้คุณอุ๋ยดู บัตรประชาชน คุณผู้ชม คุณมาร์คนับถือศาสนาพุทธ เรื่องนี้ทำเอาคุณอุ๋ยอึ้งตะลึงไปเลย เซอร์ไพรส์มากๆ เขาบอกว่าเขาเรียกคุณมาร์คมาเนี่ย คุณอุ๋ยเรียกคุณมาร์คมาคุยอ่ะ ไม่คิดนะ ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยว่าคุณมาร์คเนี่ยนับถือพุทธศาสนา เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเห็นว่าคุณอุ๋ยเนี่ยทำคอนเทนต์ทำรายการเกี่ยวกับธรรมะใช่ไหม ถ้าเชิญแขกรับเชิญมาแขกรับเชิญก็จะต้องมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับมุมมองของพุทธศาสนา แต่ว่าคุณอุ๋ยสารภาพว่าไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย รู้แค่ว่าคุณมาร์คเนี่ยแกชอบออกกำลังกาย อ่า ทำคอนเทนต์สุขภาพออกกำลังกายอะไรแบบนี้ รู้แค่นี้ แล้วส่วนอื่นๆก็ทำการบ้านมาด้วยการหาข้อมูลด้านอื่นๆมาซะรอบด้าน แต่ ไม่ได้หาเรื่องนี้ ข้ามเรื่องนี้ไปเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวพอเวลาไปพูดแล้วกลัวจะไม่เรียว กลัวจะแบบ ดูเฟกดูแบบเตรียมตัวมาเยอะเกินไปอะไรเงี้ย อยากจะให้ออกมาเป็นธรรมชาติก็ ไม่ได้เตรียมเรื่องนี้มาก่อนเลย คุณมาร์คก็เลยให้เหตุผลบอกว่าผมคิดว่าผมอะมาอยู่เมืองไทยในหน้าที่ของชาวต่างชาติ ก็มีหน้าที่ที่จะเรียนรู้เรื่องของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารวัฒนธรรม ภาษา ประวัติศาสตร์ ความเชื่ออะไรทั้งหมดเนี่ย เพื่ออะไร ตอนแรกแกก็คิดแค่ว่าจะปรับแล้วก็เข้ากับคนไทยได้ อ้าวแค่นั้น แต่เรียนไปเรียนมาคุณผู้ชมสรุปว่า ไปประทับใจพุทธศาสนามากๆ
ผมชอบศาสนาพุทธ
หึ
ที่สุด
อ่ะเนี่ยไงเห็นไหมพุทธศาสนาเนี่ยมีเสน่ห์เนาะถึงขั้นที่ว่าชอบมากจนเปลี่ยนศาสนาคุณผู้ชม ซึ่งคุณมาร์คบอกว่าเรื่องมันมีเหตุมีผลมัน make sense แล้วมันมีแนวทางที่ดีแล้วก็ชัดเจนโดยเฉพาะเรื่องมรรคแปด
คือมันให้ให้แนวทางครับที่ยังมรรคแปดมันก็ให้แนวทางที่ชัดเจนมาก
คุณผู้ชมอันนี้ดิฉันไม่ได้พูดเองนะคุณมาร์คพูดคำศัพท์ว่ามรรคแปดคุณอุ๋ยก็ตกใจว่าเฮ้ยแล้วคุณไปเรียนมาจากไหนอะรู้จักมรรคแปดด้วยคุณมาร์คตอบว่าเรียนเอาเองหาอ่านเอาเองอ่านจากหนังสือแล้วหนังสือที่อ่านเป็นหนังสือภาษาไทยเพราะว่าอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพุทธศาสนาค่ะการอ่านจากภาษาไทยเนี่ยช่วยให้คุณมาร์คทำความเข้าใจได้ดีที่สุดเพราะว่าอ่านภาษาอังกฤษมันทำให้ยิ่งสับสนการใช้คำศัพท์ต่างๆเวลาถ่ายทอดเนี่ยมันไม่ตรงเนื่องจากว่าต้นฉบับมันเป็นภาษาสันสกฤตค่ะพอสันสกฤตเอามาแปลเป็นภาษาไทยก็สามารถถ่ายทอดได้ใกล้เคียงกับต้นฉบับจริงๆมากที่สุดหากเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยคือไทยแปลเป็นอังกฤษอีกทีนึงบางครั้งมันทำให้งงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนอกจากนี้คุณมาร์คค่ะเขาไม่ได้เข้าใจแค่เรื่องมรรคแปดนะเขาไม่ได้พูดแบบว่าท่องจำเอามาเฉยๆนะเขายังพูดอย่างเป็นธรรมชาติเลยเรื่องของคำศัพท์ขันธ์ห้าแล้วไล่ได้หมดเลยมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพูดได้หมด
ไอ้ขันธ์ห้ามันว่าเนี่ยมันรูปมันอ่าอะไรนะสัญญา
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ใช่พวกนี้มันก็อ่านเป็นภาษาไทยง่ายกว่า
ซึ่งเขาอธิบายเรื่องเหล่านี้ค่ะว่าเขาเนี่ยศึกษาเรื่องเหล่านี้จากภาษาไทยมันง่ายกว่าจากภาษาอังกฤษค่ะนอกจากนี้นะคะยังพูดถึงความพิเศษของพุทธศาสนาว่าพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาที่บังคับให้เชื่อแต่เป็นศาสนาที่ไม่ได้บ้าเรื่องของความเชื่อแต่สนใจเรื่องของการกระทำของคนคนนั้นมากกว่าแน่คุณไม้ยังพูดรายละเอียดเอาไว้อีกเยอะคุณผู้ชมคุณอุ๋ยเขาถามเรื่องความเชื่อเรื่องชาตินี้ชาติหน้าด้วยนะแต่ว่าคุณม้าเนี่ยตอบว่ายังไงเราไม่บอกอุบเอาไว้อยากจะให้ไปฟังกันเต็มๆในคลิปในรายการคุยกับอุ๋ยเป็นรายการที่ดีมากๆแล้วก็เป็นคลิปที่มีคุณค่ามากๆคลิปหนึ่งนะคะเราทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วค่ะ